คุณอาร์ตคุณอาร์ต
โอ้ยโอ้ย
ทะลวง ทะลวงหมอกมืดหมอกมืดสุดอ่ะโอ้ยเจอ
โอ้ย
dungeon
เจอ dungeon เราจะตายก่อน dungeon ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่คุณอาร์ตหนีลง dungeon ได้ไปเร็ว เอาล่ะคุณอาร์ต
ว่าไงคุณเฮ
บอกเลยว่าคืนนี้เนี่ยมันคือคืนพระจันทร์แดงเว้ย
อ่า
อันตรายเนี่ยกำลังคลืบคลานเข้ามาคุณอาร์ต
ผมไม่เคยหย่องอยู่แล้วว่ะขอให้มาพูดแค่เนี้ย
แต่ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเรานั้นเนี่ยได้ไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมมาวันนี้เว้ยเราเนี่ยจะพัฒนานะฮะบ้านเมืองของเราไปอีกขั้นหนึ่งผมเนี่ยต้องการจะเรียนรู้นะฮะดาบเพื่อที่จะปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่เว้ยคุณอาร์ตผมกำลังคิดอยู่ว่า
อืม ทำไม
torch เนี่ย มันเนี่ยสามารถแปะกำแพงได้หรือเปล่าเว้ย
เฮ้ยคุณลองดิ
คือปกติเนี่ยเราเนี่ยสามารถเอาของแปะเอ้ยเจ้าเฮ้ย
อ้าว
โอ้ อย่างนี้นี่เองโอเคเราต้องจุดแล้วก็แปะกำแพงคราวนี้กำแพงก็จะสว่างไสวขึ้นนะคุณอาร์ต
ฮะ เออโอ้โหผมอย่างชอบเลยว่ะเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
เฮ้ย คุณว่างไหม คุณ craft torch มาอีกสักอันดิเอามาแปะกำแพงให้มันแบบสว่างสว่างให้ผมหน่อย
ว่า ได้เลยเดี๋ยวผมครับก่อนเลย
เฮ้ยคุณอาร์ตจะว่าไปเนี่ยเราผ่านคืนพระจันทร์แดงไปแล้วทำไมมันไม่มีตัวอะไรมาบุกรุกเราเลยวะ
คุณจำครั้งที่แล้วได้ป่ะที่มันมีพระจันทร์แดงแล้วแบบว่าพวกมันตายหมดอ่ะ
อ่ะฮะ อ๋อ มันก็เลยไม่มาอีกใช่ไหม
มันไม่มีใครกล้าหย่องไงเออใครจะกล้าหย่องอ่ะมาปุ๊บโอ้โหกูมาอีกแล้วกูตายอีกแล้ว
โอเค
ไปดีกว่า
อ่ะผมบอกเลยว่าดาบกำลังจะมาคุณอาร์ต
เงี้ย <laughs> อยากเจอจริงๆเลยว่ะ
นี่ดูทุบใหญ่เลยทุบใหญ่เลยโป๊ะมาแล้ว
เฮ้ย
มีบางอย่าง unlock แล้วไหนมาดูซิว่าอะไร unlock มาปุ๊บดาบทอง
ดาบทอง
เฮ้ยคือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการบานพับไว้ผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยต้องการบานพับนะ อาจจะต้องทำ
อ่า
metal frame นะฮะเป็นกรอบเหล็กไว้แล้วอาจจะมีบานพับมาเชื่อผมไหม
เฮ้ยลองมันต้องลองของเงี้ย
อ่ะมาลุยเดี๋ยวสร้างไปเรื่อยๆคุณอาร์ตจนกว่าแบบจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเว้ยผมได้ frame เหล็กแล้วเว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวมาดูกันซิว่า frame เหล็กเสร็จเนี่ยจะได้อะไรมาเว้ยถ้าเราได้บานพับมาเนี่ยเราจะได้กล่องเก็บของขนาดใหญ่แล้วเว้ยเอาล่ะไหนดูซิ <laughs> กรอบทองคำว่ะ
<laughs> คุณโดนหลอกเหรอ
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยหรือว่าผมเนี่ยจะต้องจัดการ ทำไอ้กล่องเครื่องมือวะไอ้ตัวสร้างเว้ยคุณอาร์ตผมว่าน่าใช่เดี๋ยวลองแป๊บเฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
ผมได้มาแล้วเว้ยบานพับดิโอ้ผมเจอแล้วเราต้องสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างก่อนแล้วเราจะได้บานพับมาแล้วเดี๋ยวเมื่อเราได้บานพับเว้ย
คุณได้อะไรมา <laughs> อ่า
รอผมแป๊บหนึ่งผมบอกเลยว่าอีกไม่ช้าคุณอาร์ตกล่องเก็บของเนี่ยเราจะโละทิ้งให้หมดกลายเป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่เว้ย
นี่คือจะโละเหรอใจคออ่ะ
ผมต้องการของแบบที่มันดีกว่านี้อ่ะเจ้าลิงมันเอาของไปเก็บแล้ว ได้มาแล้วคุณอาร์ตบานพับของเราไหนดูดิ
ได้มาแล้วใช่ไหม
ถ้าเราได้มาเนี่ยนะมันก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับเรามากเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถทำกล่องได้เว้ย แล้วก็ปลดล็อกที่หม้อ
ได้หม้อเนี่ย
เป็น cooking pot คุณอาร์ตเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่า cooking pot ได้เว้ยกล่องเก็บของขนาดใหญ่ขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ายังไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนแล้วก็ยัดใส่ให้หมดแล้วก็มีไม้ใช่ไหมเดี๋ยวหาไม้แป๊บมาแล้วคุณอาร์ต
เออมาแล้วว่ะ
อุ้ยได้เยอะผมบอกเลยว่าร่ำรวยตอนนี้เนี่ยเราใส่ของเนี่ย มีแบบโคตรอภิมหาใหญ่อีกชิ้นหนึ่งเว้ยคุณอาร์ต
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ย ไปออกสำรวจเกาะนี้กันบ้างดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยจะแบบว่ามาสร้างบ้านอยู่เฉยๆเนี่ยมันน่าเบื่อไปเดี๋ยวเราสำรวจให้ทั่วเว้ยเราจะได้รู้ว่าบนเกาะนี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้างเอ้ยคุณมีดาบใหม่ยังเนี่ย
จริง ได้เลย ผมมีดาบเขียวอยู่อ่ะดาบที่มันเป็นสีเขียว
พอไหมใช้พอไหมถ้าไม่พอเนี่ยจะสร้างเพิ่มมันกำลังจะพังหรือยัง
อ่ะ เอ้ยผมมีอยู่ ผมมีอยู่ผมมีอยู่เต็มหลอดเต็มหลอดไปได้มาตอนที่ฟาร์มไง
โอเค งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยเก็บของคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยเตรียมออกเดินทางกันอย่าลืมทำ torch ด้วยนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ ไม่มืดเว้ย
เนี่ยผมทำทอนมาแล้วหนึ่งอันแล้วคุณอ่ะอย่าลืมเอาของกินด้วยผมค้ามาแล้วหกอัน
จัดไปเอาละคุณอาร์ตพร้อมผมเนี่ยพร้อมออกเดินทางแล้วคุณพร้อมยัง
พร้อม พร้อมมาดี
เอาของมาแค่นี้จุดไฟก่อนเลยเดี๋ยวดูดิว่าเราเนี่ยไปที่ไหนกันดี ผมว่าเกาะนี้มันค่อนข้างกว้างนะเรายังสำรวจไม่หมดเลยคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปโซนทิศเหนือดีกว่า
ไป
ไป go เราเนี่ยจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปเว้ยคุณอาร์ตและคุณเอาลิงมาด้วยใช่ไหม
เออลิงผมติดสอยให้ตามมาตอนนี้
โอเคแต่ผมเนี่ยทิ้งลิงไว้ทำงานที่บ้านเดี๋ยวเราเนี่ยไปสำรวจด้านหน้ากันว่ามีอะไรรอคอยเราอยู่บ้างเว้ย
ได้เลยดิ
อ๋อเจอแล้วหนึ่งตัวคุณอาร์ตเดี๋ยวหมูป่ามันจะเอาผมแล้ว
เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงวะเออยังไงวะ
เสียบตูดมันเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเรียบร้อยคุณอาร์ต
เอาไงวะ เฮ้ยคนป่าคนป่าวู้ฮู้
ไอ้ออกมันเห็นคุณ
หลบธนูได้ หลบธนูได้วู้ฮู้
มาเอาเหรอเอาเหรอยิง
ยังไงยังไง ยังไงยังไงเหนื่อยเหนื่อย
เอามันหนีมันหนีมันหนีมันกลัวเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
เหนื่อยอยู่ เฮ้ยมาใหม่ดิ
เฮ้ย
โอ้โห
มันจะห้าวเป้งมันห้าวเป้งแล้วมันหนีแบบนี้ไม่ได้ตายยังวะมันตายยัง
วิ่งเข้าไปเนี่ย นี่ไง เอ้า ยังไม่ตายยังไม่ตายเอ๊ะนี่ไง
มันยังไม่ตายแล้วมันไปไหน
ล่วงไปดิ
เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
มี dungeon ซ่อนอยู่นี้ด้วยว่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยคนป่าคนป่าคนโอ้ยป่ามันยังไงวะมันยังไงวะมันยังไงวะ
โอเค คุณจัดการก่อนเลยดิระหว่างนี้ผมเก็บของดีกว่า
เออเดี๋ยวผมตัดไม้ทำลายป่าตรงนี้รอแป๊บ
เป็นไง ลงนี่เลยดีกว่าคุณอาร์ตไม่ต้องเสียเวลาไปเลยดีกว่า
ได้เลยได้เลยมาแล้วว่ะ
ไปแล้วผมมาแล้ว วิคุณอาร์ตกับดักเยอะมากต้องเดินอ้อมมาดีๆนะเดี๋ยวตก
ว่าไง เฮ้ย โอเคได้เลย
โอ้โหมันดักยิงมันดักยิงนี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ย โอ้โหมันยิงมันดักตีมันดักตีดักยิง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยดาบ
เออเออ
แตกดาบแตก
ยังไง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 
ฟาดฟัน
ยังไง
ฟาดฟัน
ยังไงล่วงไปดิ
เรียบร้อยเกลี้ยงเกลี้ยงคุณอาร์ตเก็บของก่อนโหนี่เราเคลียร์
เฮ้ย
dungeon เร็วมากเลยนะคุณอาร์ต
พวกเราโหดเกินไงเข้าใจปะ
เฮ้ยจะว่าไปคุณเอาลิงมาทำไมคุณไม่เอาลิงถือกล่องมาด้วยวะไปกันต่อคุณอาร์ตก่อนที่
โกโก้
ผมจะหิวตายเว้ย
คุณไม่เอาอาหารมันเหรอเออ
เอามาเฮ้ยคุณอาร์ตลุยต่อป้าบคอยมาดิมาดิโครงกระดูกเหรอเดี๋ยวผมมองหาก่อนมองหาอีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวโอ้ย
มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
energy หมด
เออเออเออ
เอาไงมันตายยังมันตายแล้วเอ้ยไอตัวชุบไอตัวชุบชีวิต
ไอตัวชุบไอตัวชุบ ตัวชุบมาไอตัวชุบมาตัวชุบมา
เฮ้ยมันชุบแล้วมันจะชุบแล้วอย่าให้ชุบเรียบร้อยเคลียร์
เออล่วงไปดี ง่ายจังวะ
เฮ้ย โอเคคุณอาร์ตเราเคลียร์แล้วปลดล็อกลิงมาผมได้ลิงมาเพิ่มแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมเนี่ยคราวนี้
เอาลิงมา เออดิ
กล่องเก็บของมีขวานมีอะไรนะเก็บได้ก็เก็บมาเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเหมือนว่า dungeon นี้เราจะเคลียร์แล้วเว้ยคุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ตเดี๋ยวขึ้นมาโอ้โดนตอมโดนตอมโดนผึ้งโดนผึ้งอีกแล้วคณอาร์ต
ครับผม เฮ้ย เฮ้ยุเฮ้ย
กลับบ้านเอาของไปเก็บแล้วคุณเนี่ยเอาลิงแบกกล่องมาเว้ยเดี๋ยวผมเอาลิงผมแบกกล่องมาดีกว่า
เออแบกกล่องอะคนละกล่องอะ
แต่ตอนนี้เกะกะเหลือเกิน
เออมันเหมือนโมโหดีว่ะ
มันขวางทาง
นี่ไงนี่ไงเปิดทางเปิดทาง
เอาละไปเดี๋ยวผมไปเอากล่องมาก่อนแป๊บนึงเอาละคราวนี้เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันดีคุณอาร์ต dungeon ตรงนี้เราเคลียร์ไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยเราเฉียงขวาไปเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยออกขวาไปเราจะเดินแบบเลาะให้สุดเว้ยเราจะได้รู้ว่าแบบว่าแถวแถวนี้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างโอเคปะเอาละมาเคลียร์เอ้ยคุณอาร์ตลิงคุณมันห้าวเป้งจังวะน่ะ
เออ เอ้ย
มันไปซัดหมูโอ้ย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 ผมโดนชนปิวเลยโอ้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 ยหมูป่ามันขวิดผมจะตายแล้วโอ้ยหมูป่าเยอะหมูป่าเยอะมาก
ลิงผมมันเท่านั้นแล้วล่ะเอ้า ยังไงดียังไงดี ยังไงดี โอ้โหเยอะจริงว่ะเยอะจริงว่ะ
ลังหมูป่าคุณอาร์ตลังหมูป่าลิงคุณล่วงมาแล้ว
โอ้โหโอ้ ผมจะแตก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 
ผมมาแล้วจิ้มตูดมัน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 
ผมจะแตก โอ้โหเกือบแตกไปแล้วผมอะ
เอาละเหมือนสุดทางนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรแล้วคุณอาร์ตซอกเขานี้ก็น่าจะไปต่อไม่ได้นะ
เออ
เราอาจจะต้องเดินลงไปข้างล่างหน่อยหนึ่งคุณอาร์ต
เนี่ยซอกนี้ไปได้ปะ ไหนลองดูดิ
มันก็เฮ้ยหรือว่ามีถ้ำข้างในวะ
มันต้องลองดูไงมันต้องพิสูจน์ปะวะ
ผมว่าก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ไหนพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป
ติดปะติด
น่าจะติดแล้วนะมันไม่มีแบบพื้นที่ที่เป็นถ้ำเลยคุณอาร์ต
เออนี่ไง เฮ้ยนี่มันล่องเก็บได้อะไรได้ไหม มีหิน เออ
ตีเข้าไปคุณอาร์ตใช้จิตสัมผัสเข้าไป
สุดแล้ววะ
ตันไม่มีอะไร
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแร่เหล็กแร่เหล็กแร่เหล็ก
เฮ้ยไหน
นี่ไงนี่ไงแร่เหล็ก
เก็บมาเลยคุณอาร์ตเก็บมาเลย
นี่ไง
ของคุณเต็มอ่ะคุณแค่บอกผมไม่ก็คุณก็โยนใส่ลิงผมเลยด้านล่างตรงนี้เราเนี่ยน่าต้องทะลวงไปด้านขวาคุณอาร์ตและแอ่งน้ำตรงนี้เนี่ยมันคือแอ่งน้ำที่มันมีตัวอะไรตอมเราอยู่เว้ยแล้วก็มีแร่เหล็กโอ้ยโดนอีกแล้ว
นี่ไง ที่ โอ้โหโอ้โห
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
แร่เหล็กแร่เหล็กผมว่าต้องตัดต้นไม้ป่ะเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่โอ้โหเจ็บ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 
ผมว่าเว้ย ตัดตัวนี้ให้เฮี้ยนเลยดีกว่าคุณอาร์ต
ว่าง้างรอละโบ๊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 ะ
มึงซัดมันให้หมดอะบอกเลยไหมไหนอะอยู่ไหนฮะเจ้าพวกพึ่ง
เออ
เดี๋ยวหมดแล้วโอ้ยมันตัดการผมอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่
เออเราตัดมันก็จะมากัดเราไม่ได้
ไหนฮะ ต้นไหนต้นไหนที่มันต่อยต้นไหน
เออ
โอ๊ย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 จะตายจะตาย
โหเจ็บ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 ลงน้ำมาลงน้ำมาอย่า
โอ้ย โอ้คุณอาร์ตมันอันตรายมากเลยว่ะ
เออมันต้องเคลียร์จริงๆนะเว้ยเคลียร์แล้วลงน้ำเคลียร์แล้วลงน้ำอ่ะ
เออ ผมว่ามันเสี่ยงมากเลยอ่ะ การเดินในป่าพวกนี้เนี่ยแล้วก็มีฟู้ดผลไม้ไปคุณอาร์ตผมคิดว่ามันน่าเป็นโอ๊ยมันเอาอีกแล้วผมว่าเว้ยบางทีมันอาจจะ
โอ้
อยู่ตามป่าก็ได้นะมันอาจจะแบบไม่ได้อยู่บนต้นไม้คุณอาร์ต
นั่นน่ะดิ ลองดูลองดูไม่เสียหายลองดูไม่เสียหายลองดูไม่เสีย
โอ๊ยโอ๊ยคุณอาร์ตทะลวงมาทะลวงมาเลยโอ้โหคุณอาร์ตแถวนี้บ่ออะไรไม่รู้ The insect are everywhere แมลงเต็มไปหมด
โอ้ โห โอ้โหมันเป็นเหมือนน้ำเน่าเลยคุณนี้
เออถอยดิถอยไม่เอาแล้วคุณอาร์ตอ้อมเอาอ้อมเอาดีกว่า
ผลแร่เหล็กตรงนู้นอย่างเพียบอ่ะคิดดูดิ
ผมว่าเว้ยป่าตรงนี้มันอันตรายเกินไปเว้ยเราอย่าไปเสี่ยงมันคุณอาร์ต
โอ้
ทิ้งบ้างก็ได้แร่เหล็กตอนนี้เต็มบ้านเราหมดแล้ว
เฮ้ย เอาอันนี้เราเคยลงมาแล้วถูกไหม
ถูกแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยทะลวงไปขวาต่ออุ้ยเจอออกตัวหนึ่งว่ะซัดมันสักหน่อยดีกว่า
เอาดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยอ่ะเอาจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง
อะไร อุ้ยเหนื่อยอยู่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 เฮ้ยโหหมูป่าเต็มเลยเว้ยคนนี้ถอยก่อน
เรียบร้อยร่วง อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันคุณอาร์ตเราเนี่ยเก็บ
เออ เออ
ดาบของเราไว้เว้ยใช้ในตอนที่มีประโยชน์เท่านั้นพื้นที่ที่เราจะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะขึ้นเฉียงขวาบนไปเว้ยคุณอาร์ตตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงขวาบนนะ เออ เฮ้ยหมูป่าเจอตัวหนึ่งอย่าไปหยองอย่าไปหยองหนีมันหนีมัน
หลบหมูป่าดีกว่า ผมหนีมาแล้วผมหนีมาแล้วคุณอาร์ตนี่
นี่เราหยอง
ทะลวงมาตรงนี้ตรงนี้อุ้ย
เฮ้ยแร่อะไรวะเนี่ยคุณนี่ดูดิ
โอ้ย ผมเห็นแล้ว เดี๋ยวเราเก็บแร่ตรงนั้นแต่ตอนนี้ผมโดนแมลงตอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
โอ้ย
อะไรวะแมลงก็เยอะหมูป่าก็มา
ลงน้ำไม่ได้ด้วยเอาหมูป่าก่อนเอาหมูป่าก่อน
แมลงก็มี โอ้โห
โอ้ยตีไม่ได้ไอหมูป่านี่มันดุหมูป่ามัน
อือ อืออือเออ
นี่แหละนี่แหละเรียบร้อย เอาลูกคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าตอนนี้มันอันตรายมาก
เฮ้ยผมลองซัดก่อนผมลองซัดก่อนโอ้ย
คุณขุดมาดิผมไม่ได้เอาที่ขุดมาด้วยอ่ะ
เจ็บเจ็บ เออผมมา
คุณขุดมา
อือ อือ
ผมว่ามันต้องเป็นแร่ที่มีประโยชน์โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เหนื่อย อือ
อุ้ย
อือ
มันไม่มีอะไรแบบสามารถกันได้เลยอะไรอ่ะ
เฮ้ย แร่เขียว แร่เขียวแร่เขียวสีส้มด้วยสีส้มด้วยไม่มันคือ
คุณดูนี่มันคืออะไร
glowing rock เว้ยหินเรืองแสง
ฮะ หินเรืองแสงก็ผมว่ามันต้องมีประโยชน์ในอนาคตเว้ยแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่เราเนี่ยจะฝ่าตรงนี้ไปยังไงเดี๋ยวเรารีบวิ่งฝ่าไปเลยดีไหมคุณอาร์ตไป
เออ เดี๋ยวผมกินเสร็จแล้วก็วิ่งเลยนะ
ผมวิ่งมาแล้ว
โอ้โหนี่ไม่รอเพื่อนเลย
โอ้ย โอ้ย เจ็บปวดทรมาน โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหโอ้โห
คุณอาร์ต สุดทางแล้วอะ
นี่อย่างดงมันดงชัดๆเลยนี่หว่า
ดินี่ผมมาเรามาสุดทางเกาะแล้วเว้ยคุณอาร์ตแต่เราเนี่ยไปด้านบนได้ต่อเว้ยผมว่านะ
เออว่ะ เฮ้ย
ด้านขวาเนี่ยสุดแล้วแต่ด้านบนยังเดี๋ยวเราแอบทะลวงไปด้านบน
เอ้ยหมูป่าอย่างเงี้ยมันหยองอย่างเงี้ย
แต่ผมเจอแล้วผมเจอเหมือนจะเป็น
ไอ้
dungeon จุดไฟก่อน อัพไม่มีไม้ไม้อยู่ไหนอ๋อโดนตอมโดนตอมโอ้โห
โอ้ โอ้ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ดงแมลง ดงแมลงถอยคุณอาร์ตถอย
ผมถอยอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะลิงเราไม่โดนแมลงต่อยว่ะ
แต่แมลงอะมันเข้ากางเกงผมไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> เก่งเลย
อุ้ย
โอ้
อ้ายคุณอาร์ต
คุณนี่
โอ้ยหมูป่ามันเอาผม คุณอาร์ตเราต้องกลับไปเอาของ
เออเราต้องเตรียมของเว้ย
ไปเร็วเร็ว เฮ้ยคุณอาร์ตคุณอาร์ตคุณอาร์ต
เฮ้ย คุณนี่
หนีลงน้ำหนีลงน้ำเร็วมันมาแล้วเสือดำเสือดำฆ่าก็ไม่ได้ด้วยผิดกฎหมายผีหนีมาก่อน
โอ้ ยโอ้ยเจ็บ เออ เออโอ้
เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดตามแล้ว
วิ่งตามไม่อยู่เลยว่ะ
แต่ลิงคุณมันไปซัดกับเสือแล้วว่ะ
โอ้ ลิงลิงผมน่าจะแตกแล้วเสือ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วคุณอาร์ต
ยังไม่หยุดเลย เฮ้ย
หนีหนี
เฮ้ยมันหยุดยังมันหยุดตามยังวะ
คุณอาร์ต น่าจะหยุดแล้วล่ะมาอีกแล้ว ปัญหาคือตอนเนี้ย
โอ้
เราเนี่ยจะกลับไปเอาของเรายังไงวะ
นี่ไงโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออนี่ไงโอ้โหผมจำได้เลย
นี่ไงลิงรออยู่เต็มเลยเนี่ย
ภาคนี้ เออลิงรอพวกเราอยู่แต่ของพวกเราอะ
ล้อไปคุณอาร์ตล้อไปโอ้ยโดนต่อย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
หมูป่ามาแล้ว
เออ
หมูป่ามาแล้วเก็บของก่อนวับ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 โอเค
เออ เออ เออ
ผมเก็บเรียบร้อยคุณอาร์ตโอ้ย
ผมเก็บหัวผมเก็บหัวโอ้โห
เหนื่อยยาก เฮ้ยถ้าเช้าเนี่ยแมลงมันอาจจะน้อยลงหรือเปล่าคุณอาร์ต
ต้องลองดูว่ะว่ามันจะน้อยลงจริงไหมโอ้
ผมว่าเดี๋ยว เรารีบฝ่าขึ้นไปดีกว่าดีไหม
ไปดิ
ไปมาเลยลิงคุณแตกแล้วน่ะ
วิ่ง เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่น
ผมฝ่าขึ้นไปโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเลาะขอบหาดมาคุณอาร์ตเลาะขอบหาดมาเฮ้ยเจอสมบัติ
พื้นที่ตรงนี้จะโดนอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยโดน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 เฮ้ยอยู่ในน้ำไม่เป็นไรเว้ยแต่เหมือนว่าไอ้ต้นไม้พวกนี้มันเป็นแบบแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงอ่ะคุณอาร์ต
โดนเหรอ เอ้ย เหมือนเรามาเกาะที่แบบน้ำมันเน่าอ่ะคนนี้
ซัดก่อน ออกไป
โอ้ย
โอ้ยโดนตอมโดนตอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตอม
ได้ไหมนะ ช่วยช่วยช่วยเออ
โดนตอมหนีลงน้ำก่อน เฮ้ยแล้วลิงผมกล่องลิงผมมันไปไหนวะ
เออกล่องลิงคุณอยู่ไหนดีวะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังเห็นมันอยู่เลยหรือว่ามันไม่ยอมเดินตามมาเดี๋ยวผมไปตามมันก่อนเฮ้ยคุณอาร์ตเนี่ยผมเห็นกล่องเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะ
มาแล้ว เราต้องเอา
เบาะแบะโอ้แบะได้แล้วได้แล้วโอ้โหเอาได้ที่ขุด
อยู่
pickaxe เว้ย
เอ้ยคุณเอามาดิ
โอ้ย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  หนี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 คือจริงๆอยากเอา pickaxe มาช่วยขุดเหมือนกันนะ
นี่ผมมาฮะเอามาฮะ
นี่ผมได้มาแล้วผมได้มาแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเลาะขึ้นข้างบนต่อนะเราจะได้ดูว่าแบบเกาะนี้เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาไงเว้ย
เอามา เออ
มาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ยังมีแมลงอยู่ปะวะ
ไม่น่ามีแล้วนะต้นไม้มันเปลี่ยนทรงแล้วคุณอาร์ต
เออแมลงมันดูจะแบบว่าปกคลุมทั้งเกาะก็ไม่ได้นะเราทำอะไรไม่ได้นะ
อุ้ยโซนตรงกลางคือแมลงแบบอันตรายมากคุณอาร์ต
เออแมลงเยอะจัดจริง
เฮ้ยเหมือนว่าจะสุดแล้วแล้วก็เจอแร่เหล็กอีกนิดนึงเดี๋ยวขุดกลับไปก่อนเอาเลยคุณอาร์ตผมคิดว่านะฮะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราสำรวจมาใกล้จะครบหมดแล้วเหลือตรงกลางเนี่ยเราไม่ได้ฝ่าเข้าไปไว้เลยไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่ เราจะฝ่าไปจริงเหรอ
ฝ่าดงแมลงเข้าไปดูไหม
ลองดูดิมันต้องลองวะ
มาผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยคุณอาร์ตเพื่อการเปิดสถานที่ของเราเว้ย
เฮ้ย คนไทยใจถึง คนไทยใจถึง
ลงทุนนิดนึง Dark Mist นะเขาบอกว่าเป็นหมอกแห่งความมืดหมอกพิษอันตราย
เออโอ๊ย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 
ผมฝ่ามาแบบไม่กลัวอ๋อบางอย่างมันกัดฉันล่ะ
เออ
คุณอาร์ต
โอ๊ย
ทะ
โอ๊ย
ลวงหมอกมืดหมอกมืดสุดอ่ะโอ้ยเจอ
โอ๊ย
dungeon
เจอ dungeon เราจะตายก่อน dungeon ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่คุณอาร์ตหนีลง dungeon ได้ไปเร็ว นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ย
Labyrinth คือไร dungeon สุดอันตรายอะลงยังไงอะ
เฮ้ยคุณที่ลงไงอะ
ไม่รู้ว่ะ เราจะตายไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายแล้วเนี่ย
ผมก็จะตายเหมือนกันเราต้องถอยใช่ไหม
เราต้องถอยก่อนเฮ้ยตรงนี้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 ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย
โอเคโอเค
ตรงนี้ปลอดภัย
เอ้า แล้วทำไมเราไม่วิ่งเข้าทางนี้อะ
ทางไหนวะ
ทางที่ปลอดภัยเนี่ย
ก็เราไม่รู้ไง
อ๋อเฮ้ยแล้วจะว่าไปเนี่ย
<laughs>
เราจะเข้าไปในนั้นอะมันมีอะไรแล้วเราจะเข้ายังไง
เออนี่แหละคำถามเลย
โอ้โหอยากรู้เลยอะเอาไงดีอะคุณอาร์ต
เราต้องหาวิธีการเข้าไปแล้วว่ะ
ผมว่าเราตัดต้นไม้ที่เป็นแมลงออกไปเว้ยเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยไอ้ต้นที่มีผลไม้เนี่ยมันมีแมลงเชื่อผม
เออเออ
ไอ้ต้นพวกเนี้ย
เราต้องตัดออกให้หมดเราต้องตัดออกให้หมด
คือพอมันมีผลไม้ใช่ป่ะแมลงมันก็มาอยู่อาศัยเว้ย
เออเราต้อง
ถอยก่อนถอยก่อน
จัดการให้หมดเว้ย
ถอยก่อนจะตายแล้วผมอะ
เอาเลยเว้ย
อุ้ย เฮ้ยคุณอาร์ตพอแล้วมั้ง
เออผมจัดการให้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่าไง
ถ้าผมจำไม่ผิดอะร้านค้าลับมันมีเหมือนสิ่งที่เรียกว่ากุญแจป่ะ
เออแล้วร้านค้าลับตอนนี้อยู่ไหนดีวะ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยนี่เราต้องไปซื้อกุญแจกับมันจริงเหรอเนี่ย
แต่ร้านค้าลับยังไม่เปิดอะเลยไม่รู้ว่าแบบเราจะสามารถไปหาได้เปล่าฉะนั้นเนี่ยข้ามไปก่อน เราทิ้งไปก่อนเราไปสำรวจต่อดีกว่าคราวนี้เราไปทิศใต้เว้ยคุณอาร์ต
ได้ เออทางทิศใต้ของเกาะว่ะ
เรายังไม่ได้ไปทิศใต้ เราลงไปเลยลงไปเลยสำรวจเลยเอาไอ้หมูนี่ออกไปด้วย ฆ่าผมว่ะ
เอ้ย เฮ้ยคุณอย่าไปหยองดิ
ผม
ไปหยองทำไมอ่ะ
หยองที่ไหนล่ะเคยกลัวที่ไหนเคยกลัวที่ไหน
เออแตกไหมอ่ะ
แตกแล้วจะแตกแล้วผมอ่ะเรียบร้อยเคลียร์
เออล่วงไปดิ โธ่
เอ้ยก็ไม่เท่าไรเอาล่ะคุณอาร์ตคราวนี้เว้ยเราจะลงไปทิศใต้กันบ้างนะฮะที่โอ้โหแร่เหล็กตรงนี้เยอะจำไว้นะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราค่อยมาขุดเพิ่ม
ครับ
หุย
เออตรงพื้นที่นี้นะ
หุย
เฮ้ยเฮ้ยกอง อันนี้เขาเอาอะไรอ่ะ
แบะแบะแบะ
อุ้ยเขาอยากได้อาหารว่ะ
อาหารนะเช่น
อาหารเหรอคุณเราต้องไปดูที่ไอ้ตรงกองไฟอ่ะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแฮะ
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวเก็บของก่อนเฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
คุณขุดหินอยู่ใช่ไหมนี่ผมเจออันนี้
ใช่ เจออะไรคุณเจออะไรวะ
เจอแบบกล่องที่มันฝังอยู่ใต้ดินเว้ย
เอาแล้วคุณมีที่ขุดมาไหมอ่ะ
ไม่มี
เยี่ยม
ไม่ได้เอามาวะเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเอาก่อนโอเคป่ะ
เดี๋ยวผมขุดหินตรงนี้รอไอ้ขุดแร่เหล็กรอ
คุณขุดเหล็กแถวนี้รอไปก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมารอผมแป๊บไปคุณอาร์ตมาผมเนี่ยพร้อมขุดแล้วอ๋อคุณเหลืออีกกี่ก้อนเนี่ย
ได้ หมาเหรอ หมดแล้วอะดิผมเก่งปะล่ะ
นี่ผมมาแล้วผมเอาที่ขุดมาแล้วผมบอกเลยว่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ที่นี่เนี่ยมันจะต้องเป็นของดีอย่างแน่นอนไอ้เจ้าว่าไปเสือดำมันไปไหนแล้ววะคุณอาร์ต
คุณขุดดี เฮ้ยคุณอย่าไปถามหามันเดี๋ยวมันก็มามันก็วิ่ง
ไม่
หูแตกอีก
ถ้าสมมติเราฆ่ามันได้เนี่ยเราอาจจะแบบได้ของที่ดีก็ได้นะเว้ยคุณอาร์ต
เออน่าสนใจว่ะ
ใช่ไหมล่ะ ขุดนี้ก่อน
ต้องลองว่ะเอ้ย
อุ้ยร่ำรวยผมบอกเลย
กระจก
ร่ำรวยเก็บมาหมดแล้วผมเก็บมาหมดแล้วเดี๋ยวเอาของใส่ลิงก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสำรวจกันต่อแบบไม่หยุดพักโซนขวาเนี่ยน่าจะสุดแล้วคุณอาร์ตน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วจุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อย
สวย จัดไปไปรุ่น จุดไฟแล้ววะ
โอ้แถวนี้หมูป่าเยอะโซนนี้เนี่ยน่าไม่มีอะไรคุณอาร์ตเราลงไปด้านล่างดีกว่า
ไปข้างล่างกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะติด เกะกะเว้ย
เอ อมีอะไรไหม
ไม่เจออะไรเลย สุดทางใต้เกาะ ไปเจอเสือตัวหนึ่งว่ะคุณอาร์ตเอ้ย
เสือ
เสือโคร่งปกติเราเจอเสือโคร่งใช่ไหม
ใช่ดิ
ก็ไม่เท่าไหร่เสือโคร่งเนี่ยมันแบบเหมือนมันเห็นแล้วแหละใช่หรอวะ
มันเห็นเหรอวะมันเห็นเหรอมันเห็นเนาะมันเห็นเนาะมันเห็นเนาะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วก็ตายซะ
มันเห็นเนาะเห็นเหรอ
เรียบร้อย เสือสำหรับผมอ่ะมันก็คือแมวดีๆตัวหนึ่งเว้ยคุณอาร์ต
โอ้ยโหดจริงๆ
เฮ้ยเสือดำสักหน่อยไหม
เฮ้ยเสือดำเลยเหรอ
มัน
คุณต้องแทงแล้วนะเลือดผมจะหมดแล้วนะ
ล่าสุดมันล่าเราตรงไหนวะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
คุณนี้กล่องไปไหนวะ
ครับผม กล่องอะไร
กล่องอะ
เอาลิงมาโดนตีอะดิ
เฮ้ยกล่องไปไหนวะ
เอาไปหากองก่อน
เฮ้ยคุณนี้กล่องหาย
มันต้องอยู่แถวนั้นแหละคุณอาร์ตมันต้องอยู่แถวนั้นแหละกลับไปหาแล้ว
เอ้ยผมกลับไปอยู่
ตรงเสือเนี่ยผมว่าตรงเสือแน่ๆ
ตรงเสือใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องคุณนี้เราผมไม่เจอกล่องผมไม่เจอกล่องเราแต่ผมเจอกล่องที่เราต้องทุบแล้วได้ของว่ะ
หาตรงไหน โอเครอผมแป๊บคุณเก็บได้คุณเก็บมาก่อนเลยเดี๋ยวผมขอเก็บแร่ก่อนผมเนี่ยมาเจอแบบกองแร่เหล็กอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมขอขุดกลับไปแป๊บเจอไหมคุณอาร์ต
ยังไม่เจอเลยว่าต้นไม้มันบังหมดเลยอะ
เดี๋ยว ไม่ใช่กล่องนั้นคุณอาร์ตไม่ใช่กล่องนั้น เดี๋ยวผมพาคุณไปหาเดี๋ยวก่อนไอ้พวกนี้มันเกะกะจังวะถ้าจำไม่ผิดนะคุณอาร์ต
ครับ
มันน่าจะอยู่แถวแถวโซนทิศใต้ตรงนี้ไว้ที่เราเนี่ยเดินมาล่าสุดปะ
ใช่มันจะอยู่แถวๆนี้แหละผมกำลังตีอยู่เพราะผมเห็นขน
เนี่ยเรา หวดกับเสือแถวนี้นะเว้ย
เออแล้วทีเนี้ย
เอ้า กล่องหายเฉยเลยเป็นไงคุณอาร์ตเจอบ้างไหม
เฮ้ยเจอเลยว่ะ
เฮ้ยแต่ผมเจอกล่องบนพื้นว่ะ
เฮ้ย เจอกล่องนะเอ้า
เนี่ยเจอกล่องมั่วซั่วทั่วไปเนี่ยไม่เอาเราจะเอากล่องของเราคืนมา เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
ร้านค้าลับเปิดแล้ว
เออว่าร้านค้ารับมาแล้วว่ะเอาไงดีวะ
เดี๋ยวอยู่ไหนดีกว่าเฮ้ยอยู่ทางเหนือเว้ยอยู่ทางเหนือของเกาะเรา
อ๋อนี่เราต้องนั่งแพไปอีกแล้วดิเนี่ย
ผมว่าเราต้องไปนะเว้ยถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเสียกล่องอันนี้ไปแต่ ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าการที่เราเสียเวลาหาของตรงนี้เว้ย
เออเดี๋ยวเราค่อยมีเวลาว่างก็ปล่อยให้ลิงมันเอาขวานมาอันนึง
ค่อยมาเดินหาเดี๋ยวมันก็ต้องเจอเว้ยมันไม่ใช่ของมีค่าอะไรขนาดนั้นเว้ย
ได้เลยจัดไปดิเราจะ
มันแค่ทรัพยากรอ่ะเราหาเมื่อไหร่ก็ได้คุณอาร์ต
จัดไปวัยรุ่น
เอาเป็นว่าไปเจอกันที่บ้านคุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ตผมพร้อมแล้วคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วดิ
ไปลุยผมเนี่ยมีกล่องเก็บของส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปรีบกลับกันดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยเราออกไปนานเนี่ยนะ อาจจะโดนบุกจู่โจมก็เป็นได้คุณอาร์ต
อ่ะ เร็วเร็วเร็ว go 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 go
ไปเอาละออกเดินทางคุณช่วยจุดไฟหน่อยได้ไหมมันมืดอะผมไม่ชอบเดินทางตอนกลางคืน
นี่ไง
เอาละไหนทิศเหนือ
เนี่ยตรงไปเลย
ไม่ไกลมากเว้ยแต่ผมหวังว่านะเว้ยคือผมมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีอะคุณอาร์ต
มีลางสังหรณ์อะไรวะเนี่ย
คือมีความรู้สึกว่าถ้าเราขับแพออกจากบ้านของเราเมื่อไหร่แล้วก็นะมันจะต้องมีอะไรบุกเข้ามาแน่ๆเลยเว้ย
คุณน่ะคิดไปเองหรือเปล่า
ขอให้มันแค่คิดไปเองเถอะผมว่านะเว้ยมันต้องเป็นดินแดนแห่งใหม่แน่ๆเลยคุณอาร์ตแต่เกาะนี้เนี่ยเราเนี่ยสำรวจน่าจะหมดเกลี้ยงแล้วคือไปไหนต่อไม่ได้แล้ว
เกี่ยวนะผมดูในแมปนี่คือเกือบ
คือทรัพยากรของเกาะหมดแล้วเหลือแค่ตรงในหมอกทึบเนี่ยใน Dark Mist นะที่มันมีสุสานโบราณซ่อนอยู่เว้ยซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยไปเอากุญแจจากร้านค้าลับมาเพื่อที่จะไปเปิดมันก่อน
ใช่มันต้องทำอย่างนั้นอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะพวกเราอ่ะ เข้าไม่ได้ดันเจียนนั้นอ่ะ
เราเนี่ยจะต้องเคลียร์ทีละเกาะไปเว้ยคุณอาร์ตไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนการจับปลาสองมือ
เออมันจะไม่สุดสักเกาะไง
เข้าใจไหม เดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ไปทีละเกาะเกาะแรกเนี่ยเราแบบได้ทรัพยากรมาหมดแล้วเกาะที่2เนี่ยเราเคลียร์ไป2 dungeon เหลืออีก dungeon เดียวเท่านั้นนะฮะคือสุสานโบราณขนาดใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรรอคอยเราอยู่บ้างเว้ยเฮ้ยคุณอาร์ต
ใช่ ว่าไงเฮ้ย
เราเจอแล้วเราเจอเกาะแล้วเราเจอเกาะแล้วเราเจอแผ่นดินแล้ว
เออตรงยาวเว้ยตรงยาวเว้ย
โอ้โหนี่คือพุ่งตรงมาที่ร้านค้าลับแบบ โดยเฉพาะไอ้เนี่ย
เออมาเพื่อสิ่งเนี้ยมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะจริงๆอ่ะ
เอาละเอาละ ขึ้นเกาะปุ๊บรีบไปจอดเลยอุ๊ยเดี๋ยวนะ
ผมถือธนูรอแล้วเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยคุณอาร์ตอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรมันขึ้นอะไรอะ
ลิงเหรอใช่ลิงป่ะ
เฮ้ยลิง
ลิงว่ะอ๋ออันนี้เนี่ยเราต้องเอาของไปให้มันเว้ยแล้วมันจะติดตามเราเว้ยคุณอาร์ต
อ๋อเฮ้ยร้านมาแล้ว
แต่นี่ดีกว่า นี่ดีกว่าไหนดูซิเอ้ย
เออดิ
เขาบอกให้เราเอา meat kebab ให้เขานะเราจะได้รางวัลเป็น going lock
คุณมีปะล่ะ
มีดิโอ้โห20 อันอย่าไปให้เลย
โอ้โห
ครั้งที่แล้วนี่ผมแลกได้ไอ้นี่มานะมันยังไม่ให้ผมเลยคุณอาร์ตครั้งที่แล้วผมแลกได้ spy glass เนี่ยไอเนี่ยไอ Spy อ่ะ
ก็ spy card มันอาจจะเอาไว้นี่หรือเปล่าเท่าที่ผมจำได้ spy card ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีร้านค้าลับอยู่ตรงไหนมันจะโชว์ใน map ไง
อ๋อเหรอไม่ใช่กล้องส่องทางไกลหรอกเหรอ
มันเป็นตัวบอกว่าร้านค้าลับเปิดตรงไหนเว้ย
อ๋ออย่างนี้นี่ก็ถือว่าโอเคคุณอาร์ต
ว่าไง
คุณมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ผมมีอยู่เท่าไหร่หรอ ผมมีอยู่7,800ว่ะ
คือกุญแจเนี่ยนะมันดอกละ 5,000 เว้ย
ผมมี7,800เว้ย
แต่ไอ้ที่เราเจออ่ะ มันคือ dungeon อะไรเว้ยเราจะต้องซื้อกุญแจอะไรวะเนี่ยเอาหมูป่าก่อนเอาหมูป่าก่อน
เออ หมูป่ามันเอาจังวะมันเอาจังวะ
เอาหมูป่าก่อนเอาหมูป่าก่อนเอาหมูป่าก่อนมันจะขวิดผมมันจะขวิดผมนี่ไงเรียบร้อยร่วง
มันเอาจังวะมัน เอาจังวะ เฮ้ยเราโหดเกิน
คุณคิดว่าการที่เราใช้เงิน 5,000 ซื้อคีย์เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าวะ
5,000ซื้อกับคีย์เหรอเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะล่ะ
แต่คือเราไม่รู้ว่าจะซื้อคีย์อะไรอะดิ
นี่ไงเราก็ไม่ได้จำกัน ตายแล้ว
ผมเนี่ย ขอใช้ดวงที่เหลืออยู่ของผมเว้ยในการซื้อ
เราอย่าไปหยองเอาเลย
อันแรกเลยผมคลิกเลยอันแรกเลยผมบอกเลยว่าผมกดกุญแจค้างคาวไปเลยคุณอาร์ตคือมันอยู่หน้าสุดเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะไล่จากหน้าไปหลังเว้ยผมคิดว่าหน้าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
คือใจคุณมาแบบว่าค้างคาวต้องมาก่อนจะจัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สำหรับเรา ก็คือมันอยู่หน้าสุดผมก็กดมาแล้วเราเจอ dungeon อันนี้เป็นอันแรกเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะใช่เว้ย
สุ่มดวงจริงๆว่ะ5,000นี่ทำไม่ได้นี่หมานะ
ก็ไม่เป็นไรเก็บตังค์ใหม่
<laughs> เฮ้ยผมซื้อกระบองแปนหนึ่งไหมหรือคุณจะคราฟกระบองผม
ได้แล้วแต่คุณเลยเดี๋ยวจริงๆเรามีแร่เหล็กเยอะเราคราฟเอาก็ได้เว้ยเก็บตังค์เอาไปซื้อกุญแจ dungeon ดีกว่าเอาล่ะมาคุณอาร์ต
เราอะ
กลับบ้านเรากันดีกว่าตอนนี้หมดธุระกับที่นี่แล้วไปแล้วนะ
เฮ้ยรอด้วย
ลิงขึ้นมายังอ่ะ
ยัง
ลิง เดี๋ยวคุณอาร์ตลิงคุณไม่ขึ้นมา
เฮ้ย ผมยังไม่ขึ้นเรือเลย
เอาคุณยังไม่ขึ้นเหรอโอเคผมกลับมาก่อนผมนึกว่าคุณขึ้นแล้ว
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับผมมา
คุณขึ้นมา
เออ
เอาล่ะไป รีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเขาบอกว่าเราเจอสมบัติว่ะ
dungeon ใหม่ ใช่มันคือขุมทรัพย์ dungeon ที่ เกาะข้างๆเว้ย
อ๋อ
คือเรายังไม่ได้แบบเป้าหมายของเรายังไม่ใช่ตรงนี้เรากลับไปบ้านก่อนคุณอาร์ตเอาชัวร์เอาชัวร์
เราจะกลับบ้านแล้วไง
ต้องเตรียมของก่อนต้องเตรียมของก่อนของเรานี่ยังไม่พร้อมเอาละมาถึงบ้านของเราแล้วคุณอาร์ต
แล้วไงเรามาตรงนี้ ครับผม
ใช่ปะวะตรงนี้ปะวะตรงนี้ปะวะ
ไทยบอกเอ้ยใช่นี่บ้านเราอยู่นี่
โอ้บอกเลยว่าสบายบือเอาล่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาเตรียมการนะฮะเตรียมของเพื่อที่จะไปบุกนะฮะสุสานโบราณแห่งนั้นกันแต่
เออพร้อมว่ะ
เอาไว้ part หน้าแล้วกันคุณอาร์ต
อ่า
part นี้แบบเราเหนื่อยกันมามากแล้วกว่าจะสำรวจเกาะทั่วนะฮะแล้วก็ไหนจะเจอเสือดำเจอแมลงสัตว์กัดต่อยนะฮะรวมถึงตามหาร้านค้าลับเพื่อทำการซื้อกุญแจมาอีกไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ
เออต้องลุ้นอีกอะ
แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยไปตามหากล่องที่ทำหายไปกันก่อนนะฮะและเดี๋ยวไว้เจอใหม่ใน part หน้าโอเคไหมแล้วก็นะฮะสำหรับในวันนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ถูกต้องครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
bye bye จ้าไปหากล่องกันดีกว่า
ไปหากล่องกันเร็วคุณอาร์ตไป